ในคลิปนี้เราจะเป็นการพูดถึงการตั้งค่าองศาของฝีเข็มให้กับลายปักนะคะ องศาของฝีเข็มนี่คือจริงๆสำคัญมากเลย เนาะเวลาปักเนี่ยองศาฝีเข็มที่มันดูเป็นธรรมชาติเนี่ยงานเราก็จะดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นะคะสมมติลองสร้างลายก่อน คลิกนะคะ คลิกแล้วปล่อย คลิกแล้วปล่อยนะคะ กด enter นะคะ สังเกตเห็นว่าองศาของฝีเข็มที่โปรแกรมสร้างขึ้นมาให้เนี่ยมันจะเป็นองศาเดียวกันตลอดเลย แล้วมันก็เอียงๆ แล้วจะมีส่วนที่มันพาดดูเวลาปักจริงเนี่ยน่าจะไม่สวยแล้วล่ะค่ะ วิธีการปรับก็คือมานี่นะคะ พอสร้างเสร็จแล้วกดที่ select พอมันเลือกแล้วนะ มาที่นี่ค่ะ select point นะคะ เส้นสีแดงก็คือเส้นที่แสดงองศา เนี่ยค่ะ เราก็สามารถจะปรับให้ ดูเป็นธรรมชาติได้เลย หรือเราสามารถจะมาที่ตรงนี้ค่ะ add direction line นะคะ นี่จะอยู่ภายใต้หัวข้อ shape นะ add direction line เนี่ยค่ะ แล้วก็เพิ่มได้ กด escape ก่อนนะคะ add direction line นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้ได้ นะคะ เดี๋ยวเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นจะมาที่ view นะคะ show stitch เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าอ๋อองศาฝีเข็มนี่มันจะเอียงไปตามตำแหน่งที่เรากำหนดได้เลยค่ะ